มัจจุราชสีน้ำผึ้ง บทที่หก กุหลาบสีชมพูห้าดอก ทอดก้านระทวยอยู่ในกระด้งไม้ไผ่ขนาดเล็กติดตั้งอยู่บนไม้กระบอกขนาดจิ๋วสองอันและอันหนึ่งบรรจุน้ำหล่อเลี้ยงก้านกุหลาบให้สดชื่นส่งตัวแข็งอยู่ตามรูปเดิมสมความตั้งใจของผู้จัดเป็นศิลปะอันงดงามทันสมัยอย่างน่าชมปวุฒิวุฒิศักดิ์มองดูกลีบกุหลาบแล้วอดยิ้มไม่ได้เมื่อนึกเปรียบเทียบสีกุหลาบกับแก้มของผู้จัดซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากรจนาไฉนวิชนีหล่อนเป็นผู้หญิงที่มีส่วนประกอบสมัยเก่าและสมัยใหม่ระคนกันหล่อนสามารถขับขี่มอเตอร์ไซค์ผมปลิวเคียงคู่กับเขาไปได้นานแต่ในขณะเดียวกันถ้าใครจะให้หล่อนลงจากพาหนะอันโลดโผนนี้ลงมาแกงมัสมั่นเนื้อสักหม้อหนึ่งรจนาไฉนก็คงจะทำได้ไม่ยากเย็นอะไรนัก หล่อนสามารถนั่งคุยกับมารดาของเขาได้นานเท่าๆกับที่สามารถล่องลอยอยู่บนฟลอร์ลีลาศหล่อนไม่ใช่คนสวยอย่างเฉียบขาดเหมือนโลมฤทัยน้องสาวแต่ก็ตำหนิไม่ได้ว่ารจนาไฉนขี้ริ้วหลายสิ่งหลายอย่างในตัวหล่อนทำให้เขาค่อยๆเบนความสนใจจากโลมฤทัยมาสู่ตัวหล่อนโดยที่ตัวเองและโลมฤทัยไม่ทันสังเกตชายหนุ่มนึกปลาบปลื้มอยู่ว่ารจนาไฉนไม่รังเกียจเขานอกเหนือไปจากการต้อนรับอย่างเจ้าของบ้านจะพึงต้อนรับกับแขกที่คุ้นเคยกันแล้วรจนาไฉนยังยินดีร่วมทางไปไหนๆกับเขาสองต่อสองอีกด้วยชายหนุ่มพอใจในเกียรติยศที่หล่อนมอบให้เขาแอบจ้องไว้ในใจเงียบๆว่าครึ่งหนึ่งของรจนาไฉนเคยเป็นของเขาแต่เท่าที่เขายังไม่ออกปากให้เป็นที่แน่นอนลงไปก็เพราะมองเห็นว่าไม่มีคู่แข่งทุกคนที่เป็นชายหนุ่มเข้ามาในบ้านวิชนีมักจะมุ่งสายตาตรงไปยังโลมฤทัยคนสวยไม่มีใครมองคุณสมบัติอันซ่อนเร้นอยู่ลึกซึ้งในตัวรจนาไฉนดังที่เขาประจักษ์เช่นนี้ เขาเอ่ยปากเมื่อใดก็ย่อมได้สมความปรารถนาจึงสู้เก็บรสหอมหวานอันเกิดจากการบ่มความรู้สึกไว้อย่างคนใจเย็นแต่บัดนี้ปวุฒิชักไม่แน่ใจเสียแล้วว่าความคิดดั้งเดิมของเขาจะถูกต้องได้ผลตามความมุ่งหมายชายหนุ่มถอนใจอย่างเหน็ดเหนื่อยเพราะอะไรหรือเพราะรจนาไฉนปฏิเสธการพบเขามาแล้วถึงสามครั้งครั้งแรกเมื่อเขามารับไปดูภาพยนตร์รอบค่ำครั้งที่สองเข้ามาเยี่ยมเยือนถามข่าวเจ็บป่วยอันเนื่องจากการปฏิเสธครั้งแรกเขาเริ่มร้อนใจเมื่อไม่สมหวังและครั้งที่สามเช้าตรู่วันอาทิตย์เขาพบมอเตอร์ไซค์จอดนิ่งอยู่หน้าโรงรถเคียงข้างสปอร์ตตอนเดียวของโลมฤทัยส่วนเจ้าของผู้เคยขับขี่เคียงข้างเขา แสวงหาความสนุกสนานทุกอาทิตย์ไม่ยอมปรากฏตัวให้เห็นคุณนายลำเภาเป็นผู้ออกมาสนทนาแทนและดูเหมือนว่าท่านจะไม่เปิดช่องให้เขามีโอกาสได้พบธิดาของท่านเสียเลย ประวุฒิจึงต้องกลับไปโดยความผิดหวังและร้อนใจ ฝีเท้าแผ่วเบาลงบันไดมาจากข้างบนแล้วแม้จะมีตู้ทึบและไซบอร์ดกั้นไว้พร้อมด้วยม่านบางๆสีชมพูประวุฒิก็ยังได้ยินถนัดข้าที่คอยเงี่ยหูฟังอยู่แล้วเขาหมุนตัวกลับจากแจกันดอกไม้จ้องตรงไปยังปลายม่านด้วยหัวใจอันเต้นไม่เป็นจังหวะคาดว่าเจ้าของฝีเท้าคู่นั้นจะต้องเป็นคนที่เขาคาดคอยแต่แล้วก็ผิดหวัง สตรีร่างแน่งน้อยในชุดสีม่วงอ่อนผู้นั้นไม่มีไฝที่ปลายคางหล่อนไม่ใช่รจนาไฉนวิชนี ขออภัยค่ะทำให้คุณประวุฒิต้องรอนาน เสียงอันอ่อนหวานไพเราะของโลมฤทัยไม่ได้ทำให้ประวุฒิรู้สึกจับใจเท่าที่ควรเขาเพียงแต่ก้มศีรษะรับแล้วใช้สายตาถามถึงบุคคลที่เขาปรารถนาจะพบเท่านั้นโลมฤทัยถอนใจยาวดวงตาหวานซึ่งมองตอบชายหนุ่มมันเต็มไปด้วยความอ่อนหวานเห็นอกเห็นใจอย่างยิ่งขยับเข้ามาใกล้เอ่ยเสียงเบาว่า คุณเพื่อนขอตัวค่ะเขาไม่ค่อยสบาย ชายหนุ่มคิ้วขมวดทันทีแต่ก็คลายออกอย่างรวดเร็วแต่ผมได้รับคำบอกเล่าว่าเธอไม่สบายสองหรือสามครั้งแล้วอยากจะขอเข้าเยี่ยมบ้าง พบบอกเขาแล้วว่าคุณประวุฒิสั่งไปอย่างนี้แต่ ลมฤทัยปล่อยเสียงพูดของตนให้ขาดหายไปคงมองเขาด้วยความสงสารแต่เธอรังเกียจเกลียดผมไม่อยากเห็นหน้าเขาตอบว่าอย่างรวดเร็วจะให้ผมเข้าใจอย่างนี้หรือ คง เอ๊คงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะแม้นี่พบจะพูดยังไงดีนะคุณประวุฒิจึงไม่น้อยใจหรือโกรธเคืองคุณเพื่อน หญิงสาวทำท่าอึดอัดใจผมน่ะไม่โกรธเคืองคุณเพื่อนได้หรอกครับจะมีบ้างก็แต่ความน้อยใจเท่านั้นแหละคุณเพื่อนโกรธผมเรื่องอะไรควรให้ผมได้มีโอกาสรู้ความผิดของตัวเองบ้าง ชายหนุ่มกล่าวอย่างเคร่งขรึมดวงตาของเขาฉายแววน้อยใจอย่างชัดแจ้ง พบรับรองว่าคุณเพื่อนไม่ได้โกรธเคืองคุณประวุฒิเลยแต่ แต่ไม่อยากเห็นหน้า ประวุฒิหัวเราะเบาๆแต่ทว่าปราศจากเสียงแจ่มใส คุณเพื่อนไม่ยอมให้ผมพบครั้งที่สี่เหลือวิสัยที่ผมจะอดทนหรืออดกลั้นความอยากรู้ไว้ได้ผมไม่อยากจะวางหน้าเฉยมาที่นี่ได้อีกเป็นครั้งที่ห้าหรอกครับคุณพบ แน่ หญิงสาวเจ้าของบ้านอุทานตาวาวหวานของเธอจับจ้องใบหน้าชายหนุ่มทำสีหน้าล้อเลียนจะต้องนับเป็นครั้งที่ห้าที่หกทำไมคะเรากลับมาที่นี่น่ะตั้งอกตั้งใจมาหาคุณเพื่อนคนเดียวไม่คิดจะมองพบบ้างเลยอย่างนั้นแหละใจคอคุณประวุฒิน่ะช่างกระไรเลย เปล่าครับ ประวุฒิรีบปฏิเสธทันทีผมมาที่นี่แล้วก็อยากพบอยากคุยกับทุกคนที่อยู่ที่นี่ถึงแม้จะมีคุณพบเป็นมิตรที่ดีอยู่ทั้งคนแต่ถ้ามาแล้วทำให้คุณเพื่อนต้องทนอุดอู้อยู่แต่ในห้องเพราะเกลียดน้ำหน้าผมผมจะนั่งเป็นสุขอยู่ได้อย่างไรล่ะครับในทำนองเดียวกันทุกครั้งก่อนนี้ถ้าผมมาหาคุณเพื่อนแล้วคุณพบนั่งค้อนเอาค้อนเอาผมก็คงเลิกไม่คิดมาจนถึงวันนี้หรอกครับ อ๋อช่างเปรียบเทียบ ลมฤทัยมองเมินเสียดายจริงที่ไม่มีโอกาสได้พิสูจน์เสียแล้วว่าถ้าโลมฤทัยไม่ยินดีต้อนรับแล้วจะไม่มา ประวุฒิเพ่งดูรูปหน้าอันหวานแช่มช้อยนั้นและอยากให้เจ้าหล่อนกลายเป็นผู้หญิงที่มีไฝปลายคางเป็นกำลัง เขาไม่มีแก่อกแก่ใจจะพูดเล่นกับโลมฤทัยเสียเลยฤทธิ์โทมนัสแผ่ซ่านไปทั่วกาย คุณพบคุณเห็นใจผมบ้างหรือเปล่าหรือว่าหัวเราะเยาะนึกสมน้ำหน้าที่ผมถูกเชิญออกจากบ้านอย่างสุภาพอย่างนี้ โธ่พูดอะไรอย่างนั้นล่ะคะประวุฒิ ลมฤทัยปลอบด้วยเสียงหวานซ่อนความพึงพอใจไว้มิดชิด ทำไมพบจะไม่เห็นใจทั้งเห็นใจและสงสารจนไม่ทราบว่าจะพูดอย่างไรถูก แต่ก็ต้องขอให้ประวุฒิเลิกล้มความคิดที่ว่าคุณถูกไล่ออกจากบ้านเราเสียเถอะค่ะ ผมไม่อยากคิดอย่างนั้นเลยนะแต่คุณเพื่อนรังเกียจผมเสียจนผมคิดเป็นอื่นไปไม่ได้ลองคิดดูเถิดครับ การไม่ยอมลงมาพบผมถึงสี่ครั้งนี่ถ้าไม่แปลว่าไม่ให้ผมพาหน้าตาอัปลักษณ์ของตัวเองมาให้เธอเห็นแล้วจะโปรดให้แปลว่าอะไรกัน โธ่โธ่อย่าคิดไม่เป็นมงคลเช่นนั้นสิคะโธ่เราคบหาสมาคมกันมาตั้งนานนานคุณประวุฒิน่าจะรู้ใจพวกเราดี เพราะคิดว่ารู้ใจนะสิผมต้องมายืนหน้าม้านอยู่อย่างนี้ประวุฒิพูดเสียงต่ำ โธ่คุณเพื่อนน่าจะให้โอกาสผมได้แก้ข้อหาบ้าง โถคุณเพื่อนไม่ได้โกรธคุณประวุฒิหรอกค่ะ ถ้าเช่นนั้นทำไมเธอจึงไม่ยอมพบผมคุณเพื่อนไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ผมก็ไม่ได้โกรธเธอเหมือนกันไม่จำเป็นที่เธอจะต้องหลบ คุณเพื่อนไม่ค่อยสบายค่ะ ถ้าไม่สบายจริงอนุญาตให้ผมขึ้นไปเยี่ยมสิหรือถ้าไม่ยอมให้ขึ้นไปเยี่ยมเพราะเป็นการละลาบละล้วงก็โปรดบอกผมบ้างว่าหมออะไรเป็นผู้ให้การรักษาพยาบาลผมจะไปถามอาการไข้จากเขาเองผมเป็นห่วงคุณเพื่อนนะครับคุณพบ เขาเน้นอย่างหนักแน่นเธอได้ยินประโยคสุดท้ายของเขาใบหน้าของโลมฤทัยก็แดงระเรื่อขึ้นมาทันที ช่างเปิดเผยความรู้สึกออกมาอย่างโจ่งแจ้งไม่เกรงใจเสียเลยราวกับว่าความงามของโลมฤทัยไม่มีราคาควรแก่การสนใจห่วงใยของใคร ดีละ คุณเพื่อนก็คงทราบแต่เขาบอกเขาป่วยจริงๆนี่คะ ทำเสียงละห้อย คงทราบเขาบอกว่าเขาป่วย ประวุฒิทวนคำแล้วยิ้มขืนคืนคุณพบช่วยกรุณารับดอกไม้เยี่ยมแทนตัวผมด้วยนะครับผมจะส่งมาทุกวัน อุ๊ยไม่ได้หรอกค่ะ ลมฤทัยร้องอย่างตกอกตกใจและทำคอตกเหมือนจะนึกได้เออโธ่พบจะช่วยคุณประวุฒิได้ยังไงนะนี่ ช่วยบอกความจริงให้ผมทราบสิครับ ประวุฒิตอบมองตาหญิงสาวคล้ายจะสะกด ไม่ต้องกลบเกลื่อนอีกต่อไปผมอยากทราบว่าอะไรเป็นสาเหตุให้คุณเพื่อนเกิดเกลียดผมขึ้นมาโดยปัจจุบันทันด่วนอย่างนี้ เอาเถอะค่ะเพื่อพบเองจะได้ไม่ต้องกังวลต่อไปเลิกเคลือบแคลงกันเสียทีพบจะเล่าความจริงให้คุณประวุฒิทราบ ผมพร้อมที่จะฟังอยู่แล้ว แต่อย่าให้พบต้องพูดในบ้านหรือในห้องนี้เลยค่ะคุณประวุฒิระยะนี้บ้านของพบเป็นยังไงก็ไม่ทราบดูเหมือนหายใจไม่ค่อยสะดวก ผมพร้อมที่จะตามแต่คุณพบจะบัญชา โลมฤทัยยิ้มอย่างเยือกเย็น เราไปหาร้านเครื่องดื่มเงียบๆคุยกันเถอะค่ะ ก้มหน้าลงมองตัวนิดหนึ่ง พบแต่งตัวเรียบร้อยพอไหมคะ สวยเสมอทุกเวลาเขาตอบสั้นๆต่อจากนั้นลมฤทัยก็ขับสปอร์ตตอนเดียวของเธอออกจากบ้านไปมีประวุฒิวุฒิศักดิ์นั่งหน้าเคร่งไปข้างๆเขาทิ้งรถตัวเองไว้ที่นี่ตามคำแนะนำของโลมฤทัยที่อ้างว่าถึงอย่างไรเขาก็ต้องมาส่งเธอก่อนอยู่ดีชายหนุ่มซ่อนความเศร้าหมองขุ่นมัวไว้ภายใต้ใบหน้าอันคมสันตรงข้ามกับหญิงสาวผู้บังคับเครื่องยนต์หลายครั้งที่โลมฤทัยลอบชำเลืองดูเขาอย่างเยาะเย้ยและทุกครั้งเธอก็หมุนพวงมาลัยอย่างหัวเสียเพราะจับความรู้สึกของเขาจากดวงตา โลมฤทัยอยากเห็นเขาโอดครวญไร้สติเพราะพลาดรักแต่เธอโกรธจัดเพียงเห็นแววไม่สบายใจจากสายตาของเขาเท่านั้น หญิงสาวจอดรถหน้าร้านอาหารอันโอโถงแห่งหนึ่งแถวบางโพ ที่นั่นเงียบแม้จะมีคนจองที่นั่งแล้วหลายโต๊ะ ประวุฒิเลิกคิ้วอย่างประหลาดใจเมื่อมองกวาดไปทั่วร้านแล้วเห็นว่าเป็นร้านอาหารธรรมดานี่เองแต่เขาก็ไม่ได้เอ่ยปากถามคงเดินตามหญิงสาวเข้าไปโดยดีทั่วร้านเงียบกริบไปชั่วครู่เมื่อหญิงสาวสวยราวกับหยาดฟ้าเดินเข้าไป ลมฤทัยเลือกโต๊ะที่มีพนักบังตัวลึกสุดและนั่งหันหน้าเข้า พบขอน้ำส้มขวดเดียวเท่านั้นค่ะ ประวุฒิสั่งน้ำส้มสองขวดเมื่อได้มาเขาก็เลื่อนให้เธอและเปิดฉากการสนทนาเดี๋ยวเราไปหาข้าวทานกันดีกว่านะคุณภพ จะเอาข้าวมาเป็นเหยื่อล่อให้ภพเล่าเรื่องเร็วๆนะหรือคะ ลมฤทัยล้อเลียนถึงไม่มีอะไรเป็นเหยื่อเลยคุณภพก็คงไม่ถ่วงเวลาแล้วเพราะคุณภพเห็นใจผมอย่างนั้นไม่ใช่หรือ หญิงสาวค้อนคมอยากรู้อะไรคะถามมาสิ เหตุที่คุณเพื่อนไม่ยอมพบผม และเขาคงไม่ยอมพบคุณประวุฒิอีกเลยจนชั่วชีวิตเพราะเขามีคู่มั่นแล้ว ประวุฒิตะลึงเขากำรอบขวดน้ำส้มแน่น ขอโทษนะคะที่พบตอบตรงไปตรงมาเหลือเกินลมฤทัยก้มหน้ากล่าวต่ออย่างรู้สึกเสียใจแต่มันก็เป็นความจริงอาจเป็นความจริงที่แสลงหัวใจอยู่บ้างแต่มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างขาวสะอาดไม่เหลืออะไรไว้ให้คุณประวุฒิต้องเคลือบแคลงสงสัยอีกพบไม่อยากให้เกิดการเอาเปรียบคุณประวุฒิจนเกินไป เอาเปรียบอย่างไรประวุฒิถามอย่างเลื่อนลอยไร้ความหมายดูเหมือนว่าคำถามเรื่องคู่มั่นของรจนาไฉนจะกลายเป็นตะลุมพุกเหวี่ยงลงมาเต็มเหวี่ยงที่บริเวณศีรษะยังผลให้เกิดความงุนงงอยู่จนฟังอะไรไม่รู้เรื่องอีกต่อไป ถ้าพบไม่บอกความจริงให้คุณประวุฒิทราบคุณประวุฒิก็จะลังเลอยู่อย่างนี้และไม่สิ้นความเอาใจใส่ในตัวคุณเพื่อนเสียเวลาและเสียน้ำใจเปล่าๆจริงไหมคะ ลมฤทัยเอื้อมมือไปแตะเบาๆที่หลังมือของเขาซึ่งยังคงกำรอบน้ำส้ม แน่ใจว่าประวุฒิจะไม่มีทางรู้เป็นอันขาดว่าถ้อยคำเหล่านี้แท้จริงรจนาไฉนเป็นผู้กล่าว คุณเพื่อนไม่ยอมลงมาพบคุณประวุฒิเพราะเขาต้องการให้คุณประวุฒิลืมเขาเสียหรือถ้าคุณประวุฒิรับรองกับภพได้ว่าคุณประวุฒิจะคบหากับเขาอย่างมิตรต่อมิตรคุณเพื่อนก็อาจจะยินดีให้พบได้บ้าง ประวุฒิขบกรามแน่นอาการมึนชาค่อยหายไปบ้าง ขอบใจแต่ทำไมคุณเพื่อนจึงไม่บอกผมด้วยตัวเองหรือกลัวผมจะป่าเถื่อนจับตัวเธอไปกักขังหรือยิงเธอเสียให้ดับดิ้นอย่างข่าวหนังสือพิมพ์ โถคุณเพื่อนเขาไม่แข็งพอนะสิคะเขาทนเห็นคุณทำท่าอย่างนี้ไม่ไหวรู้ตัวหรือเปล่าล่ะคะท่าทางของคุณประวุฒิขณะนี้น่าสงสารเพียงไหน ใครคือผู้ชายโชคดีคนนั้น ลมฤทัยเสียวปราบต่อคำว่าผู้ชายโชคดีดูเถิดประวุฒิบูชาคุณเพื่อนถึงขนาดเรียกผู้ชายคู่มั่นของคุณเพื่อนว่าเป็นคนโชคดีโชคดีที่จะเป็นเจ้าของคุณเพื่อน ผู้ชายคนนั้นเป็นลูกชายของเพื่อนสนิทคุณพ่อค่ะประวุฒิเขาเป็นคนมั่งคั่งดูเหมือนจะทำไร่ทำนาแถวแถวจังหวัดภาคเหนือพบลืมเสียแล้วว่าจังหวัดอะไรไม่ใช่ชาวนายากจนชนิดกินข้าวกับปลาร้าหรอกนะคะเป็นเจ้าของที่ดินค่ะมีลูกจ้างทำเก็บเกี่ยวพืชผลเองเขามั่นด้วยเครื่องเพชรทั้งชุดแม้จะเป็นเพชรขนาดเล็กแต่ราคาที่ดินของเขาก็ไม่เลวนักถ้าผู้หญิงคนไหนมีส่วนเป็นเจ้าของไปด้วย เขาคงหล่อเอาการประวุฒิกล่าวเสียดสีไม่ทราบค่ะทั้งภพและคุณเพื่อนยังไม่เคยเห็นหน้า ยังไม่เคยเห็นหน้าแต่รับมั่นโดยดีชายหนุ่มประชด เอถ้าคุณประวุฒิสงสัยเรื่องนี้เราจะต้องคุยกันให้นานกว่านี้และคุณประวุฒิจะต้องรู้อะไรดีๆอีกหลายอย่างคุณประวุฒิยังอยากฟังอยู่หรือคะ แน่นอนเพียงเท่าที่รู้แล้วยิ่งทำให้ผมมืดมัวมากขึ้นนะคุณภพ ชายหนุ่มตอบอย่างเคร่งขรึม ถ้าเช่นนั้นภพจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้เป็นความลับของครอบครัวแต่คุณเพื่อนเป็นคนน่าสงสารมากถ้าคุณประวุฒิทราบแล้วคุณประวุฒิอาจเห็นใจเขาก็ได้คงไม่ลงโทษว่าเขาใจคอโลเลเห็นแก่ความมั่งมีของผู้ชายคนนั้น ลมฤทัยทำเป็นถอนใจอย่างอัดอั้นเสียงหัวเราะหึหึฟังคล้ายเยาะของประวุฒิทำให้หญิงสาวใจเต้นแรงเธอกล่าวต่อไปว่า ความจริงเรื่องมั่นนี่คุณพ่อของภพกับคุณพ่อของผู้ชายคนนั้นได้กล่าวผูกพันไว้ตั้งแต่ลูกยังเล็กๆอยู่ด้วยกันเมื่อฝ่ายเขาไม่ลืมส่งของมั่นมาเป็นเชิงทาบทามคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเปิดเผยความจริงอีกอย่างหนึ่งออกมานั่นคือเรื่องคุณเพื่อนไม่ใช่ลูกแท้ๆของท่าน คุณเพื่อนไม่ใช่ลูกแท้ของท่านประวุฒิทวนคำอย่างประหลาดใจตื่นเต้นไม่แพ้ข่าวแรกที่ได้รับค่ะคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกันหลายปีโดยไม่มีลูกท่านจึงไปขอเด็กจากโรงพยาบาลมาเลี้ยงเด็กคนนั้นคือคุณเพื่อนต่อมาอีกปีเศษคุณแม่จึงมามีภพเมื่อความจริงเปิดเผยออกมาเช่นนี้คุณเพื่อนตกใจมากเขาเริ่มวิตกถึงเรื่องอนาคตของตัวเองคุณประวุฒิก็คงเห็นแล้วว่านอกจากคุณประวุฒิแล้วไม่มีใครสนใจคุณเพื่อนอีกเลยนอกจากจะวิตกเรื่องตัวเองไม่สวยขาดหลักประกันในเรื่องคู่ครองแล้วคุณเพื่อนยังรู้สึกตัวอีกด้วยว่าเขาไม่มีสิทธิ์ใดๆในกองมรดกของคุณพ่อคุณแม่เลยนอกจากที่ท่านจะเมตตาเท่านั้นเลยต้องรีบรับมั่นผู้ชายที่ไม่รู้จักหน้าเพียงเพื่อให้มีคนเลี้ยงมีที่ยึดเหนี่ยวไม่ต้องว้าเหวอดตายเท่านั้น ประวุฒิโพล่งออกมาอย่างดุดันเขารู้สึกขื่นขมอย่างยิ่งเมื่อได้ทราบเหตุผลอันแท้จริงแน่นอนมันช่างแสดงอย่างโจ่งแจ้งเหลือเกินว่ารจนาไฉนไม่ได้มีจิตใจใสสะอาดน่านับถือดังที่เขานับถือดังที่เขาหวังไว้แต่แรกแต่เขาได้รักเธอเสียแล้วเต็มหัวใจรักเป็นคนแรกถึงประจักษ์ว่านิสัยของผู้หญิงคนนั้นเห็นแก่เงินและมุ่งเอาตัวรอดมากกว่าซื่อตรงจงรักต่อเขาประวุฒิก็หักใจจากเธอได้ยากยิ่งโลมฤทัยจับมือชายหนุ่มไว้บีบเบาๆอย่างตักเตือนปลอบโยน ภพไม่อยากให้คุณประวุฒิประณามคุณเพื่อน หรือรู้สึกต่อเขาอย่างรุนแรงเช่นนี้เลยแต่ก็ไม่ทราบว่าจะแก้ตัวแทนหรือขอโทษแทนได้อย่างไรเห็นใจคุณประวุฒิก็เหลือที่จะเห็นใจสงสารคุณเพื่อนก็สงสารเขาวุ่นวายใจมากเหมือนกันนะคะคุณประวุฒิ ชายหนุ่มนิ่งคิดเขามองข้ามพนักเก้าอี้ของโลมฤทัยออกไปอย่างไร้จุดหมายแต่เพียงครู่เดียวก็เริ่มรู้สึกว่าถูกมองอย่างเพ่งพิศจากสายตาคมปราบคู่หนึ่งของผู้ชายที่นั่งโต๊ะถัดไป เขาสบตาด้วยนิดหนึ่งก็ถอยกลับมามองโต๊ะเสียแน่ใจว่าไม่เคยรู้จักเจ้าของสายตานั้นมาก่อนถึงจะวุ่นวายใจเพียงไรคุณเพื่อนก็น่าจะปรึกษาหารือผมบ้างถามไถ่กันเสียก่อนจะตกลงใจ ในที่สุดเขาก็พูดขึ้นแปลว่าคุณประวุฒิไม่รังเกียจแม้เขาจะไม่ใช่วิชนีก็ตามครับ ประวุฒิรับคำอย่างหนักแน่นถ้าเขาเป็นรจนาไฉนคนเดิมคนดีและคนเดียวที่ผมคิดว่าเขาเป็นผมไม่รังเกียจเลยเขาจะได้ใช้นามสกุลวิชนีหรือไม่ก็ไม่แปลกอะไรในเมื่อผมก็มีสกุลให้เขาใช้เหมือนกัน โธ่สงสารคุณประวุฒิจัง โลมฤทัยเสียงอ่อนหวาน เสียดายแทนคุณเพื่อนด้วยถ้าเขาไม่ใจเร็วด่วนได้ไปหน่อยแต่สายเสียแล้วนี่คะ เรื่องมันผ่านไปเสียแล้วพบเสียใจจะต้องตำหนิคุณเพื่อนว่าเขาเป็นคนใจอ่อนโลเลไม่หนักแน่นพอกลัวจะไม่มีเออ เขากลัวคุณประวุฒิจะรังเกียจกระมังคะ ผมจะไม่วิจารณ์ละเราไปกันเถอะวันนี้ขอเชิญคุณพบไปช่วยฉลองการสูญเสียของผมสักหน่อย พบจะไปเป็นเพื่อนด้วยความเต็มใจค่ะหญิงสาวทอดเสียงอ่อนแล้วลุกขึ้นเกาะแขนชายหนุ่มผู้พ่ายแพ้ด้วยท่าทีงดงามพากันเดินออกไปจากร้านไม่ทันสังเกตว่าสวนทางกับชายร่างล่ำสันอีกคนหนึ่งซึ่งก้าวยาวๆเข้ามาอย่างเร่งร้อนเขามองไปรอบร้านแล้วก้าวตรงมายังโต๊ะที่ติดกับโต๊ะของโลมฤทัยเมื่อครู่ร้องถามเสียงดังอย่างรื่นเริงว่าคอยนานไหมพินิจ ไม่นานนัก คนที่ชื่อพินิจลุกขึ้นต้อนรับพร้อมกับชายหนุ่มสูงใหญ่ตาคมกริบซึ่งถูกพินิจเอื้อมมาตบแขนเบาๆพลางแนะนำแก่ผู้มาใหม่ว่านี่คุณปัดปัทมกุลเจ้าของไร่ยาสูบแห่งจังหวัดสุโขทัยรู้จักซะก่อนไอ้เสือนี่เพื่อนผมครับคุณปัดหมอชื่อเวทวรากร ปัดปัทมกุลยิ้มให้เวทวรากรในขณะที่ดวงตาคมกริบของเขาชำเลืองดูท้ายสปอร์ตตอนเดียวซึ่งกำลังเคลื่อนออกไปจากร้านราวกับธนูพุ่งออกจากแหล่งโดยเจ้าของรถคนสวยไม่รู้สึกตัวเลยว่าเธอเองได้พุ่งธนูคมปราบเฉียดเฉียวหัวใจของเขาและของใครมาบ้าง